بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اللهم افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความสุขสันติความเมตตาความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ได้โปรดประสบแด่พี่น้องผู้ศรัทธาที่รักทุกท่านนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับก่อนอื่นก็ต้องขอชุกร ขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับกับความเมตตาความโปรดปรานที่พระองค์นั้นนะครับได้ทรงมอบให้แก่พวกเรานะครับให้เรานั้นนะครับได้มีชีวิตได้มีลมหายใจอยู่ณขณะนี้นะครับและหนึ่งในเนียมะความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ที่สุดพี่น้อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นนะครับได้มอบให้แก่พวกเรา นั่นก็คือเนียมะตุลอิสลาม คือการที่พระองค์นั้น นะครับได้ ให้ฮิดายะห์นะครับได้ มอบนะครับทางนำให้แก่เราในการที่ได้เรียนรู้ ได้เข้าใจนะครับและได้ยึดมั่นอยู่บนหลักเกณฑ์หลักการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อันนี้คือเนี่ยมะความโปรดปรานอันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นเองพี่น้องเราในฐานะบ่าวของพระองค์เนี่ยนะครับ ก็มีความจำเป็นอย่างยิ่งในการที่เรานั้น จะต้องขอบคุณต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กับหัวจิตหัวใจได้กับคำพูดได้กับการกระทำได้กับทรัพย์สิน นะได้กับทุกวิถีทางพี่น้องที่บ่าวคนหนึ่งเนี่ยนะครับพอที่จะ ทำได้ นะครับ พี่น้องครับ เนื้อหาสาระของเราเนี่ยนะก็ยังอยู่ในหลักฐานนะครับที่บ่งชี้ถึงการเป็นร็อบและเป็นอีลาห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในตอนที่ผ่านมาเนี่ยพี่น้องนะครับเราเองเนี่ยนะได้เรียนรู้กันไปนะครับในซูเราะห์อันอารอฟอายะที่ห้าสิบสี่ นะครับได้เรียนกันไปเพียงแค่ช่วงหนึ่งเท่านั้นนะครับได้กับเวลาอันจำกัดเดี๋ยวได้ทบทวนอายะนี้ให้กับพี่น้องได้ฟังอีกสักครั้งหนึ่งนะครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสบอกว่าอินนะร็อบบะกุมุลลอฮุ แท้จริงพระผู้อภิบาลของพวกเจ้านั้นคืออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลซีคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎฟิซิตตะติอัยยามนะคือพระองค์ผู้ทรงสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินในเวลาหกวันซุมมัสตาวาอะลัลอัชหลังจากนั้นพระองค์นั้นก็ได้ทรงประทับอยู่บนบัลลังก์ยุกชิลไลละวันนะฮารยัตลุบุฮูฮาซีซัน ซึ่ง พระองค์เนี่ยนะทำให้กลางคืนครอบคลุมกลางวัน ในสภาพที่กลางคืนเนี่ยตามทันกับช่วงเวลากลางวันอย่างรวดเร็ว วัชชัมสวัลกอมรวันนูจูมะมุซัคคอรอตินบิอัมริ จะเป็นดวงอาทิตย์จะเป็นดวงดวงจันทร์จะเป็นดวงดาว มันได้ถูกกำหนด ให้ทำหน้าที่ตามวงโคจร ของมัน อะลาพึงรู้เถิดละฮุลคอลกุวัลอัมร สิทธิหน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคือการสร้างและ การบริหารกิจการ ตะบารักัลลอฮุร็อบบุลอาลามีนมหาบริสุทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลจักรวาล คราวนี้ครับพี่น้อง เนื้อหาอายะในอายะนี้เนี่ยนะครับที่เรานั้นจะได้มาพูดคุยนะครับแล้วก็มาเรียนรู้กันต่อเนี่ยนะครับนั่นก็คือในวรรคที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสเอาไว้บอกว่า ซุมมัสตาวาอะลัลอัช หลังจากนั้นหลังจากที่สร้างสิ่งต่างๆทั้งหลายเสร็จพระองค์นั้นก็ได้ประทับอยู่เหนืออารัช อารัชเนี่ยพี่น้อง คือบัลลังก์ของ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเองเนี่ยนะครับนั่นหมายความว่าไงพี่น้องหมายความว่า แท้จริงการประทับบนบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยพี่น้องมันเกิดขึ้นหลังจากที่ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทำการสร้างชั้นฟ้าทั้งหลายและ แผ่นดิน นะครับ และ นะการประทับบนบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพี่น้องมินซีฟาติลอัฟอาล อัลลตียัฟ อาลุฮัลลอฮุมะตาชะ เป็นส่วนหนึ่งจากลักษณะ การกระทำที่พระองค์นั้นได้ทรงกระทำเมื่อพระองค์นั้น ทรงประสงค์ คือลักษณะของพระองค์เนี่ยพี่น้อง จะมีอยู่สองลักษณะคร่าวๆด้วยกันนะครับนั่นก็คือ เอ่อลักษณะการกระทำนะครับและ ลักษณะของพระองค์ นะครับลักษณะของพระองค์เช่นพระองค์ทรง ทรงได้ยินพระองค์ทรงเห็นพระองค์ทรงรอบรู้พระองค์ทรงมีอำนาจพระองค์นั้นทรงเมตตาเนี่ยนะนี่คือลักษณะของพระองค์นะครับส่วนลักษณะการกระทำเนี่ยพี่น้องเช่นพระองค์นั้นจะให้ฝนตกพระองค์นั้นจะให้แดดออกจะให้ตรงนั้นน้ำท่วมตรงนี้แห้งนะครับทั้งหมดทั้งมวลเหล่านี้อยู่ภายใต้ความประสงค์ของพระองค์ ดังนั้นเองเนี่ยพี่น้องเมื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้สร้างชั้นฟ้าและแผ่นดินทั้งหลายเสร็จเนี่ยนะครับ ถามว่า หลังจากนั้นนะที่พระองค์ได้ประทับบนบัลลังก์เนี่ยพี่น้องนี่คือความประสงค์ของใครนี่คือความประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคำถามคือเราในฐานะมนุษย์เนี่ยพี่น้อง ไปโต้แย้งอะไรนะครับกับความประสงค์ความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไปโต้แย้งอะไรนะครับบอกว่านี่อัลลอฮฺจะประทับบนบัลลังก์ไม่ได้ทำไมจะไม่ได้พี่น้องในเมื่อมันเป็นความประสงค์ของอัลลอฮฺ เราเองไปโต้แย้งอะไรนะครับบอกว่านี่ถ้าอัลลอฮฺประทับบนบัลลังก์นี่เท่ากับอัลลอฮฺกำลังพึ่งพาบัลลังก์นะเดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเรานั้นจะได้มาว่ากัน นะเราเอาสติปัญญาอันน้อยนิดของเราเนี่ยพี่น้อง ไปโต้แย้งนะครับกับความประสงค์ความต้องการของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ถามว่าสิ่งที่พระองค์เนี่ยได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานเนี่ยพี่น้อง นี่คือความจริงหรือความเท็จ นะ ถ้าใครเนี่ยนะครับตอบว่าความเท็จเนี่ยพี่น้องกล่าวกะลิมะใหม่ได้เลย นะว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ตรัสไว้ในอัลกุรอานเนี่ยคือสิ่งเท็จเนี่ยกล่าวกะลิมะเข้าอิสลามใหม่ได้เลย แต่ถ้าใครก็ตามที่บอกว่าสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ตรัสเอาไว้ในอัลกุรอานเป็นความจริงทั้งหมด แล้วอายะนี้ล่ะพี่น้อง ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าประทับอยู่บนบัลลังก์เนี่ย เรานั้นจะแย้งว่ามันเป็นเท็จหรือเรานั้นจะแย้งว่ามันไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่แบบนี้นะมันจะต้อง ว่ากันแบบนั้นเนี่ยเรานั้นจะแย้งเหรอพี่น้องทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้เนี่ยเราบอกว่าอายะทั้งหลายทั้งหมดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนี่คือ ความจริง และพี่น้องครับมันเป็นไปไม่ได้เลยที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะบอกนะพี่น้องว่าตนเองทำนะว่าพระองค์ทำทั้งทั้งที่ในความเป็นจริงพระองค์ไม่ได้ทำมันเป็นไปไม่ได้พี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกว่าซุมมัสตาวาอะลัลอัช หลังจากนั้นพระองค์นั้นได้ทำการประทับอยู่บนบัลลังก์นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประทับอยู่บนบัลลังก์จริงๆส่วนการประทับ จะเป็นแบบไหนอย่างไรเนี่ยพี่น้องอันนี้เราเองไม่ทราบได้ เราเองเนี่ยนะครับรู้ด้วยกับตัวบทหลักฐานเท่านั้นเราเองรู้นะครับด้วยกับสิ่งที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกไว้ เท่านั้น ท่านอิหม่ามมาลิกเนี่ยพี่น้องบอกว่ายังไงอันอิสติวะ มะลูม การประทับบนบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยมะลูมคือมันเป็นที่รู้กัน รู้ว่าประทับอย่างไรตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกเอาไว้ไม่ต้องการการอธิบายไม่ต้องการขยายความใดทั้งสิ้น วัสสุอานอันฮุบิดอะห์ ส่วนการถามถึงวิธีการว่าอัลลอฮฺประทับอย่างไรการเอะการอะเนี่ยพี่น้องนี่คืออุตริกรรม เพราะฉะนั้นเองเนี่ยพี่น้องมันเพียงพอแล้วนะครับกับคนที่อีมานศรัทธาที่เรานั้นจะต้องเชื่อตามที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกได้กล่าวเอาไว้อัลลอฮฺบอกพระองค์ประทับบนบัลลังก์คือคือจบ วะมะนาอิสตาวา และความหมายของอิสตาวาเนี่ยการประทับเนี่ยหมายถึงยังไง อิรตาฟะ หมายถึง สูง พระองค์อยู่สูง วะอาลาและอยู่เหนือ นะพระองค์อยู่สูงเหนือ บัลลังก์ นี่เท่านั้นเองพี่น้อง อัลอาชนะครับอารัชเนี่ยนะที่เราแปลกันว่าบัลลังก์บัลลังก์เนี่ยพี่น้อง ท่านเชคฟาวซานเนี่ยได้อธิบายว่ายังไงฮุวะซะกอฟุลมัคลูกอต นี่คือเหมือนจุดสิ้นสุดเหมือนเอ่อหลังคานะของสิ่งถูกสร้าง ทั้งหลาย พี่น้องครับ อัลอิสติวะเนี่ยนะ การประทับเนี่ยนะครับคือซิฟาตุนมินซิฟาติลลาฮิลฟิอลียะห์ คือลักษณะหนึ่งจากลักษณะของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทั้งหลายเป็นลักษณะฟิอลียะห์เป็นลักษณะแห่งการกระทำของ พระองค์ ดังนั้นเองเนี่ยนะครับไม่เป็นการบังควรในการที่ใครเนี่ยนะจะมาทึกทักหรือจะมาคิดเอาเองนะว่าการประทับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเป็นการประทับเช่นเช่นที่ มัคลูก ได้ทำการประทับอยู่บน มัคลูก วะไลซะฮุวะบิฮาญะตินอิลัลอัช อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้มีความต้องการอารัชแต่ประการใดพี่น้อง แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับเรื่องนี้เนี่ยไม่ค่อยจะมีคนพูด อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าบางคนเขาบอกว่าไงการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทับอยู่บนอารัช นั่นหมายความว่าอัลลอฮ์เนี่ยต้องพึ่งพาอารัชเพราะถ้าไม่มีอารัชแล้วล่ะก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย จะอยู่ไม่ได้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะล่วงจะหล่นนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกอัลลอฮฺอักบัรพี่น้อง จริงๆเนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ยมันไม่ควรที่จะมาวิพากษ์วิจารณ์ นะครับแต่ในเมื่อมันมีคนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยพี่น้อง เราเองเนี่ยนะครับก็ต้องทำหน้าที่ชี้แจงนะซึ่งบรรดาผู้รู้บรรดาปวงปราชญ์เนี่ยได้ทำการชี้แจงกันเอาไว้หมดแล้ว ผมเองเนี่ยนะครับมีหน้าที่ในการมีมีบทบาทเพียงแค่นำสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยนะครับมานำเสนอให้กับพี่น้องฟังเท่านั้นเองนะไม่ได้เกิดจากการวิเคราะห์ของตัวของผมเองไม่ได้เกิดจากการถอดฮุกกลมดึงฮุกกลมเรียนรู้ของตัวของผมเองไม่ใช่นะครับนี่คือสิ่งที่เราบรรดาปวงปราชญ์เนี่ยได้อธิบายกันไว้หมดแล้วพี่น้อง อัลลอฮฺซุบฮานะประเด็นแรก การประทับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนกับการนั่งหรือการประทับของ มัคลูก ประเด็นที่สองการประทับอยู่บนบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้หมายความว่าพระองค์นั้นมีความต้องการบัลลังก์ถ้าบัลลังก์ไม่มีพระองค์นั้นจะร่วงหล่นลงมา ไม่ใช่ เพราะนะครับ ลีอันนะฮูฮุวัลลซียุมซิกุลอัช เพราะแท้จริงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะเป็นผู้ที่ยึดนะหรือทรงค้ำจุนบัลลังก์และสิ่งอื่นๆเอาไว้ ไม่ได้หมายความว่าอัลลอฮ์อยู่เหนือบัลลังก์แล้วบัลลังก์เนี่ยนะจะทำหน้าที่ในการค้ำอัลลอฮ์ทำหน้าที่ในการยันอัลลอฮ์ไม่ใช่พี่น้องนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิก แต่การที่บัลลังก์อยู่เหนืออัลลอฮ์ได้เนี่ยพี่น้องเป็นเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ยึดบัลลังก์ได้ทรงค้ำจุนบัลลังก์นี้เอาไว้ดังนั้นเองเนี่ยนะครับถามว่า อะไรพึ่งอะไรพี่น้อง จะบอกว่าอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึ่งบัลลังก์เนี่ยได้ไหมไม่ได้เพราะอัลลอฮ์เนี่ยทรงค้ำจุนบัลลังก์เอาไว้ดังนั้นถ้าจะบอกให้ถูกเนี่ยบัลลังก์เนี่ยพึ่งอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา โดยมีหลักฐานว่ายังไงพี่น้อง บอกว่าอินนัลลอฮะยุมซิกุสสมาวาติวัลอัรฎออันตะซูลาอัลลอฮ์นี่ แท้จริงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทรงค้ำจุนบรรดาชั้นฟ้า และแผ่นดิน อันตะซูลาไม่ให้มันล่วงมันหล่นมันทลายมันพังลงมา นี่พี่น้อง อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้บอกไว้อย่างชัดเจน ว่าพระองค์เนี่ยนะครับ ทำหน้าที่ในการค้ำจุน ชั้นฟ้าค้ำจุนแผ่นดินทั้งหลายมิให้มันล่วงหล่นลงมา วะละอินซาลาตาและหากทั้งสองเนี่ยนะทั้งชั้นฟ้าทั้งหลายและแผ่นดินเนี่ยมันล่วงลงมาแล้วแล้วก็อินอัมซะกะฮูมามินอะฮะดิมมิมบะดิ ก็จะไม่มีใครที่ทำหน้าที่ในการค้ำจุนสิ่งต่างๆเหล่านี้ได้หลังจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา คือถ้าหากมันเป็นความประสงค์เนี่ยในวันกิยามะห์เนี่ยพี่น้อง ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้ชั้นฟ้าแผ่นดินเนี่ยได้แตกเอ่อได้แตกกระจัดกระจายเนี่ยนะครับถามว่ามีใครหยุดยั้งได้ไหมพี่น้องไม่มี และในปัจจุบันเนี่ย ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลายังให้ชั้นฟ้าเนี่ยมันตรึงไว้อยู่ยังให้แผ่นดินเนี่ยมันตรึงไว้อยู่เนี่ยพี่น้อง มีใครให้มันพังทลายได้ไหมไม่มี เพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะครับจากอายะนี้นะครับเราเองนั้นได้เห็นอย่างชัดเจน ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงค้ำจุนเป็นผู้ทรงยึดบัลลังก์และถ้าจะอธิบายให้ถูกเราต้องอธิบายว่าบัลลังก์นั้นพึ่งพาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ใช่ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึ่งพา บัลลังก์นะครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับพี่น้องนะกับเนื้อหาสาระในตอนนี้นะครับก็ขออนุญาตได้กล่าวจบเพียงเท่านี้อินชาอัลลอฮ์นะครับได้พบกันใหม่ในตอนถัดไปวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะฮ์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ที่จบไปแล้วเป็นอาจารย์
หะดีษบุญมาเลิศ
ผลิตรายการโดยสถานีวิทยุเสียงอิสลาม เสียงสันติคลื่นความรู้สู่ผู้ศรัทธา รับชมรายการย้อนหลังใน YouTube ค้นหาชื่อมุสลิมออนแอร์ขอเชิญร่วมบริจาคผ่านธนาคารอิสลามเลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สี่ หนึ่ง หนึ่ง สี่ เจ็ด เจ็ด เก้า หก ชื่อบัญชี มูลนิธิอันซอรเพื่อวิทยุเสียงสันติ ขอขอบคุณยอดบริจาค สนับสนุนการทำงานของสถานีวิทยุเสียงอิสลาม ขออัลลอฮ์ทรงตอบแทนคุณงามความดีของพี่น้องอย่างครบถ้วน อามีน